สวัสดีค่ะ แม่กิ่งพามาดูเช้าสดใสของเด็กๆหลังบ้านค่ะ เด็กๆสนุกคึกคักวิ่งเล่นกันใหญ่เลย ครบทีม มีทองมณีทองทวีก็มาด้วยค่ะ ดูเขานะคะ สนุกสนานมากมาย ดูคึกคักคึกคักมากสี่กุมารของเรา ส่วนทองทวียังสำรวจอยู่ค่ะ ทองมณีก็มีเล่นกับพี่ๆด้วยค่ะ เล่นลูกบอลกัน เล่นลูกไข่กันสิไม่ใช่ลูกบอล เล่นลูกไข่กันสนุกสนาน ส่วนแม่ตัวดีของเรา ยังชอบความสูงอยู่ค่ะ ยังอยากนอนชมนกชมวิวอยู่ แม่ทำเปยวนให้อีกชั้นหนึ่ง ดูเขานะคะ คึกคักคึกคักกันมากไม่เห็นพวกเขาเล่นสนุกสนาน คึกคักกันก็มีความสุขตามค่ะ ลิซ่าน้อย ลิซ่าน้อยเล่นกับทองมณี ทองทวียังสำรวจอยู่เหรอลูก เดี๋ยวนี้มุดออกมาเหมือนทองมณีแล้วค่ะ ทองทวี มุดมา ดูนะคะ ดูนะคะ กระโดดโลดเต้นกันสนุกสนาน ดูวิ่งไล่กัน ส่วนลักกี้น้อยของเราก็ยังออดอ้อนพี่ชองกับบองโก้อยู่ดีค่ะ แต่ส่วนมากจะเห็นชอบออดอ้อนกับชอง ไปนอนเคี้ยเขาอยู่ข้างๆเขา เห็นแบบนี้ตลอดค่ะช่วงนี้ เมื่อกี้แม่เอาทองอ้นออกมาเล่นด้วย แต่ทองอ้น น่าจะยังไม่กล้าเข้ากลุ่มค่ะ น่าจะยังไม่ชิน ดูเด็กๆเล่นกันไปเพลินๆนะคะ จะมุดไปไหนอีกอะลูก ฮะ จะมุดไปไหนอีก ดูเขาคึกมากค่ะลักกี้น้อย ลักกี้ของเราก็คึกสุดๆลิซ่าด้วยค่ะ ตัวเล็กแต่แข็งแรง พอดีแม่กิ่งเคลียร์พื้นที่ให้ลูกๆให้มันกว้างขึ้นให้พวกเขาวิ่งเล่นกันแบบนี้ค่ะ เคลียร์พื้นที่ข้างล่าง ให้มันกว้างขวางขึ้น ขายาวเก้งก้างกันทั้งนั้นเลยลูกแม่ ลูเซีย เห็นพวกเขามีความสุขแบบนี้แม่กิ่งก็นึกถึงสี่กุมารสี่แม่ลูกตลอดเลยค่ะ ได้แต่นึกถึงสี่แม่ลูกว่าจะมีเมื่อไหร่จะมีผู้ใหญ่ใจบุญเมตตารับพวกเขาไปอุปการะนะ อยากเห็นพวกเขามีความสุขแบบนี้ค่ะ ยังไงท่านใดที่พอจะรับ น้องๆได้เพิ่มก็เมตตาด้วยนะคะเด็กๆก็เริ่มจะลืมตาแล้วค่ะ เด็กน้อยสามกุมารก็เริ่มจะลืมตาแล้ว เมตตาพวกเขาด้วยนะคะ ตอนนี้แม่กิ่งก็ดูแล ให้พี่ที่เขารับน้องมาดูแลประถมไว้ก่อนค่ะ อนุบาลไว้ให้ก่อนให้น้องอยู่ในกรงไว้ก่อน เด็กนครสวรรค์อยากมาเล่นกับเด็กนนทบุรีเหรอลูกฮะ เด็กนครสวรรค์อยากมาเล่นกับเด็กนครนนทบุรีใช่ไหมกลุ่มห้าแม่ลูกเขาจะเป็นเด็กนนทบุรีค่ะ นี่ดู เขาดูเขา ดูเขา คึกกันมากมาย ดูภาพเป็นฟองนะคะ ตรงนี้ลมเย็นค่ะช่วงเช้าเนี่ยตรงโซนหลังบ้านตรงจะลมเย็นมาก ลมเย็นอากาศเย็นค่ะมีลมเข้ามา สดชื่นค่ะตรงนี้ บางท่านอาจจะมองบอกว่าดูหลังบ้านมันแคบ เอาเด็กบางตัวเข้าไปข้างในได้ไหมแต่ถ้าถามแม่กิ่งแล้วมันก็ไม่ได้แคบค่ะเพราะว่า มันมีโซนนี้แล้วก็มีอีก2ช่วงล็อกโซนค่ะ ที่เด็กๆเขาอยู่ได้ แล้วก็เนี่ยค่ะคืออากาศจะสดชื่นกว่าในบ้าน อย่างน้อยก็ยังมีลมธรรมชาติเข้ามาค่ะ แม่ตัวดีของเรามุดตรงโน้นทีมุดตรงนี้ทีเคนตะก็อยู่ข้างบนนะคะแต่ว่าอยู่ซุกมุมใต้หลังคา สองคนนี้ก็คือเขาจะอยู่ข้างบนกันตลอด พอขึ้นเป็นแล้วก็ติดใจ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณที่ แม่แม่ FC พ่อพ่อ FC รับดูรับชมคลิปเด็กๆครอบครัวตระกูลทองนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แม่กิ่งพามาดูเช้าสดใสของเด็กๆหลังบ้านค่ะ เด็กๆสนุกคึกคักวิ่งเล่นกันใหญ่เลย ครบทีม มีทองมณีทองทวีก็มาด้วยค่ะดูเขานะคะ สนุกสนานมากมาย ดูคึกคักคึกคักมากสี่กุมารของเรา ส่วนทองทวียังสำรวจอยู่ค่ะ ทองมณีก็มีเล่นกับพี่ๆด้วยค่ะ เล่นลูกบอลกันเล่นลูกไข่กันสิไม่ใช่ลูกบอลเล่นลูกไข่กันสนุกสนาน ส่วนแม่ตัวดีของเรา ยังชอบความสูงอยู่ค่ะ ยังอยากนอนชมนกชมวิวอยู่ แม่ทำเปยวนให้อีกชั้นหนึ่ง ดูเขานะคะ คึกคักคึกคักกันมากแม่เห็นพวกเขาเล่นสนุกสนานคึกคักกันก็มีความสุขตามค่ะ ลิซ่าน้อยลิซ่าน้อยเล่นกับทองมณี ทองทวียังสำรวจอยู่เหรอลูกเดี๋ยวนี้มุดออกมาเหมือนทองมณีแล้วค่ะทองทวี มุดมา ดูนะคะ ดูนะคะ กระโดดโลดเต้นกันสนุกสนาน ดูวิ่งไล่กัน ส่วนลักกี้น้อยของเราก็ยังออดอ้อนพี่ชองกับบองโก้อยู่ดีค่ะแต่ส่วนมากจะเห็นชอบออดอ้อนกับชอง ไปนอนเคี้ยเขาอยู่ข้างๆเขา เห็นแบบนี้ตลอดค่ะช่วงนี้ เมื่อกี้แม่เอาทองอ้นออกมาเล่นด้วย แต่ทองอ้น น่าจะยังไม่กล้าเข้ากลุ่มค่ะ น่าจะยังไม่ชิน ดูเด็กๆเล่นกันไปเพลินๆนะคะ จะมุดไปไหนอีกอะลูก ฮะ จะมุดไปไหนอีก ดูเขาคึกมากค่ะลักกี้น้อย ลักกี้ของเราก็คึกสุดๆลิซ่าด้วยค่ะ ตัวเล็กแต่แข็งแรง พอดีแม่กิ่งเคลียร์พื้นที่ให้ลูกๆให้มันกว้างขึ้นให้พวกเขาวิ่งเล่นกันแบบนี้ค่ะ เคลียร์พื้นที่ข้างล่าง ให้มันกว้างขวางขึ้น ขายาวเก้งก้างกันทั้งนั้นเลยลูกแม่ ลูเซีย เห็นพวกเขามีความสุขแบบนี้แม่กิ่งก็นึกถึงสี่กุมารสี่แม่ลูกตลอดเลยค่ะ ได้แต่นึกถึงสี่แม่ลูกว่าจะมีเมื่อไหร่จะมีผู้ใหญ่ใจบุญเมตตารับพวกเขาไปอุปการะนะ อยากเห็นพวกเขามีความสุขแบบนี้ค่ะ ยังไงท่านใดที่พอจะรับ น้องๆได้เพิ่มก็เมตตาด้วยนะคะเด็กๆก็เริ่มจะลืมตาแล้วค่ะ เด็กน้อยสามกุมารก็เริ่มจะลืมตาแล้ว เมตตาพวกเขาด้วยนะคะ ตอนนี้แม่กิ่งก็ดูแล ให้พี่ที่เขารับน้องมาดูแลประถมไว้ก่อนค่ะ อนุบาลไว้ให้ก่อนให้น้องอยู่ในกรงไว้ก่อน เด็กนครสวรรค์อยากมาเล่นกับเด็กนนทบุรีเหรอลูกฮะ เด็กนครสวรรค์อยากมาเล่นกับเด็กนครนนทบุรีใช่ไหมกลุ่มห้าแม่ลูกเขาจะเป็นเด็กนนทบุรีค่ะ นี่ดูเขาดูเขา ดูเขา คึกกันมากมาย ดูภาพเป็นฟองนะคะ ตรงนี้ลมเย็นค่ะช่วงเช้าเนี่ยตรงโซนหลังบ้านตรงจะลมเย็นมาก ลมเย็นอากาศเย็นค่ะมีลมเข้ามา สดชื่นค่ะตรงนี้ บางท่านอาจจะมองบอกว่าดูหลังบ้านมันแคบเอาเด็กบางตัวเข้าไปข้างในได้ไหมแต่ถ้าถามแม่กิ่งแล้วมันก็ไม่ได้แคบค่ะเพราะว่า มันมีโซนนี้แล้วก็มีอีก2ช่วงล็อกโซนค่ะ ที่เด็กๆเขาอยู่ได้ แล้วก็เนี่ยค่ะคืออากาศจะสดชื่นกว่าในบ้าน อย่างน้อยก็ยังมีลมธรรมชาติเข้ามาค่ะ แม่ตัวดีของเรามุดตรงโน้นทีมุดตรงนี้ทีเคนตะก็อยู่ข้างบนนะคะแต่ว่าอยู่ซุกมุมใต้หลังคา สองคนนี้ก็คือเขาจะอยู่ข้างบนกันตลอด พอขึ้นเป็นแล้วก็ติดใจ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ แม่แม่ FC พ่อพ่อ FC รับดูรับชมคลิปเด็กๆครอบครัวตระกูลทองนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ